มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราดูฮิตาชิไปนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์สองเพลา นิสสัน นะครับ นิสสัน เดี๋ยว ผมยิ่งไม่เก่งนิสสันอยู่ด้วย เดี๋ยวผมดูสภาพให้ ดูสภาพก่อน แคสซีก็ไม่มีดามไม่มีแตกตรงข้างหน้าเดี๋ยวดูไล่ไป ข้างหน้าไม่มีแตกครับน่าจะจอดนานละ จอดหลายเดือนแล้วนะนี่ แคสซีฝั่งนี้ไม่แตกครับไม่แตกไม่แตกไม่มีแตก โอ้โหหนาไปไหนเนี่ยหาง หางหนามาก สองเพลาครับ โอ้แหนบ สุดจัดไปเลย เดี๋ยวเดินไปฝั่งนั้น ฝั่งนี้ตันละไปฝั่งนั้น จะซื้อแยกก็ได้จะซื้อคู่ก็ได้นะครับ จะเลิกคันนี้ ซื้อคู่กับฮิตาชิคันนี้ก็ได้ครับ หรือจะแยกก็มาคุยกัน แปดน็อต มีดัดแปลงตรงกระปุกพวงมาลัยนิดหนึ่ง นี่ดัดแปลงครับ หมายเลขคัสซีอยู่ตรงนี้ครับ ซี ดับเบิลยู สี่ หนึ่ง เอ็ม ใครรู้บ้างน่าจะเป็นบิ๊กทัมหรือเปล่า บิ๊กทัมตัวแรกนี่เปล่าตากลม น่าจะไม่ใช่หัวของมันนะ เพราะว่าดูจากการมาวางตั้งฐานหัวใหม่ น่าจะเป็นบิ๊กทัมรุ่นตากลมหรือเปล่า แต่แคสซีมันก็เป็นนิสสันนี่แหละ ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว ซี ดับเบิลยู อืมมันเครื่องตัวเดียวกันกับคันนั้นหรือเปล่า ที่ผมไปเอามาจากชลบุรี เป็นสองเพลาไม่มีสโลกลาง แคสซีสวยไม่มีแตก แคสซีสวยนะไม่แตกนะ ท้ายตรงนี้ทำสั้นเกินไป ถ้าต่อลงมาอีกสักยี่สิบเซนพอดี ตรงท้ายลาดสั้นไปแล้วทีนี้เวลาเหยียบมันยกล้อสูงก็เลยต้องต่อนี้ลงมาไง ถ้าเราจะตัดปัญหาก็คือเอาไปใส่สะพาน ใส่สะพาน นะครับจะพอดี โอเคอยู่นะ เทรลเลอร์โอเคอยู่ แต่มันไม่มีหม้อแบตเลยดิปัญหา เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปดูข้างบนให้ ลงทุนมากเลย เป็นเหล็ก เอช บีม หน้าห้านะครับ ตรงกลางก็น่าจะเป็นตัว ซี รางน้ำหน้าหก สอดด้วย เอช บีม หน้าห้า เกียร์ก็น่าจะเป็นเกียร์หกสปีดนี่แหละ เกียร์เดิม ดูจากร่องรอยก็น่าจะเคยเปลี่ยนอันนี้มา ปั๊มลมคลัตช์ล่าง แล้วก็น่าจะเป็นตัวชิป ตัวชิปยิงเกียร์นี้น่าจะเปลี่ยนมา ดูจากตรงนี้ไม่เหมือนกัน น่าจะเป็นของใหม่ ลูกยางยังใหม่ๆอยู่ เครื่องเป็นเครื่องอะไรเนาะ น่าจะจอดนานแล้วอะ ยกหัวไม่ขึ้นด้วยคนเดียว ปวดหลัง เคสซีสวยครับ ไม่บวมไม่ ไม่บวมนะครับ เคสซีสวยอยู่ ไม่บวม อืม อืมเขาน่าจะเคยเป็นรถดัมมาก่อนนะ เดี๋ยวผมดูฐานก่อน ว่าเคยตั้งฐานมาหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เนี่ย น่าจะเคยเป็นรถสิบล้อดัมมาก่อน มีร่องรอยการตั้งฐานดำหรือเปล่า แต่ยูดีนี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่อง ช่วงล่างครับแน่นปึ๊กอยู่แล้วครับยูดีมันแข็ง ใหญ่ แต่ข้อเสียส่วนมากเฟืองยูดีจะเป็นเฟืองช้านะทีนี้ ส่วนมากรถยูดีจะเป็นเฟืองช้า ถ้าใครชอบเร็วๆหน่อยก็ไปเปลี่ยนเฟืองท้ายเอา สวยครับสวยคันนี้ รถเก่าเก็บจริงๆสวย ผมมองผ่านทะลุฝุ่นนะที่ผมบอกว่าสวยๆเนี่ย ก็คืออย่าไปมองใส่ฝุ่น เนี่ยไม่มีเบียดแน่นอน เพาโบกี้ยังดีมากเลย ไม่มีเบียดนะครับ อืมไม่เบียดแน่นอน ถ้ามันไม่เบียดแคสซีก็แสดงว่าเพาโบกี้มันยังดีไม่หลวม ผมพยายามดูอยู่ว่ามันเคยเป็นรถสิบล้อมาก่อนหรือเปล่าเอ้ยสิบล้อดัมมาก่อนหรือเปล่า เนี่ยถ้าเคยเป็นมันน่าจะมีตรงเชื่อมอยู่แถวๆนี้เพราะว่าเวลาเขาวางฐาน กระบอกดัมเนี่ยมันจะเชื่อมลงไปใส่ข้างล่าง นะ ก็พยายามมองอยู่ หรืออาจมันจะเป็นเทรลเลอร์มาตั้งแต่ทีแรก แต่ผมบอกเลยว่าสภาพมันดี เหลือแต่เครื่องที่ไม่ได้สตาร์ท แคสซีไม่มีบวม ดามบนดามล่างนะ เหล็กนิ้วดามบนเหล็กนิ้วดามล่าง ไม่แข็งก็ให้มันรู้ไปครับ อยากยกหัวดูเครื่องดิวะ มันยกไม่ขึ้นหรอกคนเดียวหัวมันน่าจะหนักมาก เครื่องอะไรเนาะนี่ เครื่องสองร้อยสามสิบหรือเปล่า ไม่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 มีเทอร์โบนะ เป็นเครื่องไม่มีเทอร์โบเครื่องธรรมดา ไม่มีโบ หัวก็ไม่ไม่ค่อยผุเท่าไหร่หัวก็เฟรมดีอยู่ เอาง่ายๆก็คือใช้ได้เลยเอาไป โอ้เวียนหัวแต่ว่า เวียนหัว กระปุกพวงมาลัย power หัวญี่ปุ่นแบบนี้นี่ คอนดอร์ ใช่ไหม <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจ อ่ะ ขอบคุณครับ พิจารณาเอา ทุกคนที่ดูอยู่ก็คงจะมีประสบการณ์ ในการเลือกซื้อหารถมาพอสมควร มีจุดไหนที่ผมพอจะอธิบายได้ผมอธิบายหมดนะครับ เห็นยังไงผมก็บอกงั้นนะเนี่ยเสียงหัวมาก็บอกตรงๆ จะปิดบังไปเพื่ออะไรครับ บอกพี่น้องไปเลยไม่ใช่ว่าหลอกให้มาดูรถ พอมาดูก็มีแต่ตำหนิ ถ้าคนจะซื้อเราบอกในเนี้ยเขาก็ซื้อนะ เพราะว่าเขาดูดูออกไง อืม โอเคเสียผมไม่ซีเรียสหรอก ไอ้เรื่องยกหัวยกอะไร ผมดูของเสียแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปปรับปรุงเอาอย่างเงี้ยบางคน บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันแปลงมาอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าคุณไม่ชอบรถแปลงคุณก็ต้องยอมควักครับเจ็ดแปดแสนครับ แต่ถ้าคุณจะซื้อรถราคาที่พอฟังก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะถามให้ว่าราคาเท่าไหร่ นะ ยังไงก็โทรมาปรึกษาได้ครับศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ